องค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นเจโทร กรุงเทพซึ่งมีหน้าที่ส่งออกการส่งออกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ป่าไม้ การประมงและอาหารจากประเทศญี่ปุ่นมายังประเทศไทย นำโดยนายคุโรดะจุน ประธานเจโทร กรุงเทพเปิดตัวแคมเปญใหญ่แห่งปี HOTATE Festival เทศกาลหอยโฮตาเตะส่งตรงจากญี่ปุ่น เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคในประเทศไทย รู้จักหอยเชลล์โฮตาเตะพรีเมียมจากญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น พร้อมกระตุ้นการบริโภคหอยเชลล์โฮตาเตะร่วมกับวัตถุดิบอื่นๆในอาหารหลากหลายประเภทแบบที่ไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่น โดยเป็นการจัดกิจกรรมร่วมกับผู้นำเข้าสินค้า ผู้ประกอบการ ธุรกิจร้านค้า ร้านอาหาร ร้านค้าปลีกในประเทศไทย เพื่อขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าอาหารนำเข้าในตลาดกลุ่มใหม่ๆ และส่งเสริมการนำไปใช้ในเมนูอาหารอื่นๆ นอกเหนือจากอาหารญี่ปุ่น รวมถึงมีการนำหอยเชลล์โฮตาเตะญี่ปุ่น ไปเป็นวัตถุดิบหลักของการแข่งขันทำอาหารในรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยด้วย
はい。本日はお集まりいただきましてありがとうございます。
ครับ
ホタテはですね、日本が誇る水産物の一つで、タイでもかなり食べられてはきておりますけれども、まだまだやはり日本食中心ということで、今後ぜひ、日本食以外のタイ料理、あるいはイタリア料理、西洋料理のレストラン、あるいはタイ、バンコク以外のですね、地方のレストランなどでももっともっと、日本産のホタテを味わっていただければというふうに思って、今回のキャンペーンを実施することにいたしました。
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับก็อย่างอื่นขอบพระคุณนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่มาเข้าร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็สำหรับตัวโฮตาเตะนะครับหอยเชลล์ญี่ปุ่น scallop เองนี่เป็นวัตถุดิบที่ถูกส่งนะครับและนำเข้ามาบริโภคในประเทศไทยกันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วนะครับซึ่งแต่ที่ผ่านมาอาจจะเรียกว่ากระจุกตัวกันอยู่ในส่วนที่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเท่านั้นเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการในครั้งนี้นะครับอยากที่จะให้คนไทยไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าอาหารอื่นๆอาหารประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารอิตาเลียนนะครับอาหารฝรั่งต่างๆเนี่ยได้นำตัววัตถุดิบนี้ไปใช้นะครับแล้วก็เรียกว่ากระตุ้นการบริโภคให้แพร่หลายมากขึ้นครับผมครับ
今回先ほどもご説明しましたけれども、消費者の方々に知っていただくと、それから、事業者の方々にもどんどん知っていただくと、それから、テレビ番組アイアンシェフを通じて、広く宣伝をするという、この3本立てでやるというのが一つの特徴です。
ครับก็เรียกว่าลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของแคมเปญในครั้งนี้ครับเราประชาสัมพันธ์ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มแต่ทุกกลุ่มที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคโดยตรงก็คือ B2B นะครับหรือภาคธุรกิจภาคส่วนผู้ประกอบการที่อยู่ในวงการก็คือ B2B และส่วนที่3ก็คือไปออกรายการทีวีนะครับในส่วนของ Iron Chef นะครับประเทศไทยครับผมนะครับซึ่งเรียกว่ามีการประชาสัมพันธ์ครบนะครับทุกภาคส่วนครับผมให้
で、参加事業者の数もですね、まだこれは増えていくと思いますけれども、これまでジェトロがやってきた、飲食に関するキャンペーンの中でも過去最高のご参加数になる見込みでございます。
ครับแล้วก็สำหรับจำนวนนะครับวัตถุเรียกว่าจุดเด่นนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือตัวนะครับจำนวนของร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าปลีกร้านค้าส่งนะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับมีจำนวนมากที่สุดนะครับตั้งแต่เจโทรได้มีการดำเนินโครงการประชาสัมพันธ์นะครับรูปแบบในร้านส่วนที่เป็นอาหารนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ปิดโครงการนะครับคิดว่าจะมีนะครับจำนวนร้านค้าเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมนะครับอย่างต่อเนื่องครับผมครับ
はい、反応は非常にいいと思います。
ครับผมตอนนี้เรียกว่าผลตอบรับดีมากๆอย่างที่ผู้ประกอบการมาเข้าร่วมงานวันนี้ครับผมครับ
キャンペーン期間も10月末から開始しているところもありますけれども、キャンペーンは2月末まで行うことになっております。
ครับสำหรับระยะเวลานะครับของแคมเปญในครั้งนี้นะครับเรามีบางร้านนะครับที่ได้มีการเริ่มแคมเปญได้ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีระยะเวลาดำเนินโครงการแคมเปญนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับผมครับ
ホタテは本当に美味しい食材ですので、ぜひタイの消費者の皆様方には、味わっていただければというふうに思います。
ครับเรียกว่าหอยโฮตาเตะหอยเชลล์นะครับจากนำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีรสชาติอร่อยจริงในตัวของมันเองนะครับผมนะครับซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทางผู้บริโภคนะครับคนไทยทุกท่านนะครับจะมาร่วมนะครับรับประทานนะครับบริโภคกันตามร้านค้าร้านอาหารต่างๆที่เข้าร่วมโครงการทุกๆร้านครับผมครับ